สวัสดีครับ ผมพีรทัตต์ ลาภณรงค์ชัยครับ
ผมธนพัฒน์ รีชีวะจากมหิดลวิทยานุสรณ์ครับ ก็โครงงานของเราก็มีชื่อย่อว่า Microneedles for creatinine detection นะครับ ก็จะเป็นโครงงานที่จะใช้นวัตกรรมเข็มขนาดไมโครเมตรในการตรวจวัดปริมาณสารครีเอตินีนครับ เพื่อใช้ในการบ่งบอกถึงความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคไตเรื้อรังนะครับ จุดเด่นของโครงงานของเรานะครับ ก็จะเป็นการตรวจโรคไตเรื้อรังแบบ non invasive ครับ ซึ่งก็จะไม่ทำให้เกิดอาการเจ็บปวด แล้วก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้นเมื่อเทียบกับการตรวจโดยทั่วไปหรือว่าการตรวจเลือดครับ
คือโครงงานของเราจะเน้นไปที่การสามารถตรวจได้เอง แล้วก็มีราคาที่ถูกครับทำให้การตรวจของเรานี้สามารถเข้าถึงประชากรทุกคนได้ครับ
ครูที่ปรึกษาหลักนายเกียรติภูมิ รอดพันธ์ที่ปรึกษาพิเศษนายธิติกรบุญคุ้มจากโรงเรียน
ความรู้สึกที่ ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งสาขาวิทยาศาสตร์กายภาพนะครับ
มหิดล
ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าตอนที่เข้าร่วมก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มีโอกาสได้รับรางวัลนี้ครับ
ก็รู้สึกยินดีมากเลยครับที่ได้รับรางวัลนี้ครับ ก็คือเราก็ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าเราจะได้รับรางวัลนี้ครับ ก็คือโครงงานนี้เราก็ตั้งใจในการทำอย่างมากครับ การที่ได้รางวัลนี้ก็ทำให้เรารู้สึกยินดีแล้วก็หายเหนื่อยอย่างมากเลยครับ
ขอให้ตัวผลงานของพวกเราแล้วก็ความสำเร็จที่พวกเราได้เนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนในการทำโครงงานต่อไป หรือว่าใครที่กำลังเริ่มที่จะทำโครงงานอยู่ก็ขอให้ตั้งใจทำโครงงานให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็ขอให้ ประสบความสำเร็จนะครับ
ครูที่ปรึกษาหลักนายเกียรติภูมิ รอดพันธ์